อันนี้เรือน 26 นะฮะครับ Jan Cock Made in China นะครับของจีนนะฮะบอกก่อนครับ 26เนื่องจากมันไม่มีเข็มวินะฮะเพราะนั้นก็ต้องฟังเสียงเอาว่าเรื่องการเดินครับแต่เดินปกติฮะ ครับเดี๋ยวมาเราดูเรื่องการระบบปลุก ผมปลุกนะ ปกตินะ เดินปลุกปกติครับ เบอร์ 26 แจนคอก เข็มปลุกให้เลยไปครับ แบบนี้ครับ